เอาละครับก็กราบสวัสดีมิตรรักแฟนเกมทุกท่านกันด้วยยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องซูรูปากากันอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้เรามาเจอกันในเกม เกมอะไรนะเกมอะไรนะ Bikini Paradise นั่นเองเกมโปรดไหมล่ะไม่รู้เล่นครั้งแรกนะผมมี FC แนะนำว่าแบบอยู่เห็นหน้าพี่แล้วพี่ต้องชอบเกมนี้แน่นอนใช่ครับน้องใช่ฮะแค่เปิดหน้าเกมมาพี่ก็ชอบ love ๆแล้วครับผมมาดูกันวันนี้เราพกทุนมาที่999 บาทกับเกมนี้มาดูกันว่าเราจะบวกจะแตกจะอะไรยังไงไปเท่าไหร่นะพร้อมกันหรือยังฮะพร้อมกันแล้วก็ไปกันเลยฮะเราจะเริ่มกันที่ bet ละ สัก10 บาทไหมท่านผู้ชมสัก10 บาทไหม10 บาทก่อนแล้วกันนะ10 บาทนะบาทหนึ่งน้อยไปนะเราต้องแจกสาวๆบิกินี่กันหน่อยนะขออนุญาต auto ไปที่30หมุนครับผมไปกันเลยฮะ เอา อยากเห็นสาวๆมั้งอ่ะโธ่ น้องๆบอกว่าเกมนี้สาวๆเยอะนะครับผม สาวๆยังไม่มาเลยฮะตอนนี้ โอ้ยสาวมาแล้ว1 คนนะคนนี้เห็นแล้วดิ คนนี้เห็นไปแล้วอ่ะสาวๆแน่นอนครับทุกคนก็จะรู้อยู่นะว่าพี่แบบว่าไม่ค่อยเล่นเกมตามกระแสสักเท่าไหร่นะเห็นเกมไหนน่าเล่นพี่ก็จับมาเล่นนะอันนี้คือสนองนี้ตัวเองล้วนๆนะอยากเห็นสาวใส่บิกินี่ก็จัดไปนะน้องๆโอ้โหคนนี้มาบ่อยเหลือเกินนะโอ้ย ท่านผู้ชมเสื้อน้ำเงินเห็นปะ ท่านผู้ชมเห็นเสื้อน้ำเงินปะเมื่อกี้เนี่ย โคตรแจ่มอะ แจ่มจัดเลยนะท่านผู้ชมแจ่มจัดเลย แจ่มจัดเลยโอ้โห คนนี้ก็ดี คือที่หุยๆตอนนี้คือโอ้ยสาวเต็มหน้าไปเลยฮะตอนนี้ เรียบร้อยฮะโอ้โห แตกแบบโบ๊ะบ๊ะมากฮะแตกแบบโบ๊ะบ๊ะสุดๆฮะ อยู่ดีๆก็มางงมากครับผม นี่ไงฮะสาวๆไม่ทำให้เราผิดหวังกันวันซุป อะไรวะก้อนโตระดับซุปเปอร์ครับผม 1,392 บาทอุ้ยไม่เหมือนเกมไหนที่เล่นมาเลยนะเนี่ยครั้งแรกว้าวมากครับอยู่ดีสาวๆก็มากันเต็มหน้าซะงั้นครับผมตื่นเต้นกันเลยทีเดียวเชียวนะโอ้โหมาฮะ หลังจากปลดล็อกแล้วก็มาเลยนะ โอ้โหเอาเรื่องอยู่นะหลังจากปลดล็อกแล้วก็มาเลยอ่ะ เขามาเรื่อยๆแน่ผมว่าช่วงเนี้ย เราหมุนฟรีไปเกือบ30หมุนน่ะอยู่ดีก็มาเลยฮะ สาวๆมาโชว์พี่หน่อยแล้วเอ้ยหมุนนานจัดอะ กด stop ไปก่อนหนึ่งทีแล้ว scatter มาแบบนี้หรือว่า เรียบร้อยหรือเปล่าเรียบร้อยเลยหรือเปล่าฮะ เรียบร้อยเลยหรือเปล่าฮะสาวๆของเราโอ้โห ผมค้างไว้หน้านี้ได้ปะ อยากเหมา5 คนเลยอะช็อตเนี้ยต้อง5 คนเท่านั้นท่านผู้ชมโอ้โหเหมาเลยฮะช็อตนี้ มาฮะ bet ละ10 บาทของเราแล้วสาวขึ้นมา1 คนโอ้โห โอ้น้องพี่ไม่ไหวแล้ว พี่ละลายไปหมดแล้วโอ้โห โอ้แบบคือตรงนะตอนนี้นี่ไงผมสเปคพี่ต้อง ชุดน้ำเงินเท่านั้นน้องๆชุดน้ำเงินเท่านั้นก็ โอ้ แล้วหุย เปลี่ยนครับเปลี่ยนฮะ ชุดพี่ลายเสือเท่านั้นท่านผู้ชม <laughs> ลายเสือเท่านั้นนะสเปคเลยฮะสเปคเลยจังหวะนี้นี่ไงเงินรางวัลก้อนโตระดับซุปเปอร์ที่ 2,760 บาทลายเสือนี้เลย ลายเสือคือที่สุดครับ เอาเป็นว่าสำหรับคำเตือนนะครับผมน้องๆหนูๆท่านไหนที่อายุต่ำกว่า 18 ปีพี่ก็ยังไม่แนะนำให้มาเล่นตามนะสามารถดูชมคลิปของพี่ได้เพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงกันได้เลยนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าใครอายุถึงแล้วอยากจะแตกหนักแตกเต็มแตกจริงแตกทุกวันแตกร้องขอชีวิตเนี่ยก็เชิญได้เลยลิงก์อยู่ที่ใต้คลิปนี้นะครับผมไปสมัครกันเยอะๆนะครับ โอ้โหนี่กดไปก่อน30แล้วมาหรือเปล่า โอ้โหมาเท่านี้ฮะขออนุญาตเพิ่ม bet ฮะเราจะเปย์สาวๆเพิ่มเติมครับผม bet ละ100ไปเลยแล้วกดไปที่10หมุนครับ นี่นะครับตอนนี้ก็เป็นลิงก์ใหม่เรียบร้อยแล้วสาวทุกคนสามารถเข้าถึงพี่ได้ง่ายขึ้นนะสามารถกดที่ลิงก์ใต้คลิปหรือใต้คอมเมนต์ได้เลยมีทั้งกลุ่มลับกลุ่มแจกเครดิตฟรีกลุ่ม18บวกกลุ่มโอ้โหเยอะแยะมากมายเว็บตรงเว็บจริงเล่นตรงเว็บแตกทั้งนั้นนะบอกเลยโหดสุดๆแน่นอนเชิญกันได้เลยโอ้โหแล้วสับ เอาตรงๆว่าท่านผู้ชมเลือกไม่ได้เลยตอนนี้เลือกใครไม่ได้เลยคือแบบดีทุกคนฮะดีทุกคนฮะแล้วคิวมาแบบนี้ฮะ สาวสาว3คนโดดมาพร้อมกันโอ้ โหพี่ไม่ไหวแล้วนะน้องพี่ไม่ไหวแล้วครับเลือดกำเดาจะไหลหมดแล้วครับโอ้โห ไปอีก10,000 กว่าบาทฮะ เอ้ยอย่าบอกนะ โอ้โหเกือบมาฮะเกือบมาฮะ เกือบมาอยู่นะเอาเรื่องอยู่นะ ไปฮะเราเพิ่ม bet ไปอีกท่านผู้ชมเปย์สาวๆเพิ่มไปไม่เป็นไรหรอก เกมนี้ไม่ได้เล่นเพื่อหากำไรฮะเล่นเพื่อสนอง need ล้วนๆฮะ เล่นเพื่อสนอง need ตัวเองล้วนๆฮะไปต่อเลยฮะ โอ้ยโอ้โหตอนนี้ทั้งหน้ามาอีกแล้วฮะสาวๆมาเต็มหน้าอีกแล้วเห็นไหมสาวๆคงถูกใจพี่แหละพี่บอกเลยพี่เปย์หนักนะ นี่ไงครับเงินรางวัลก้อนโตระดับซุปเปอร์ที่ 20,160 บาทครับ ไปต่อฮะ แล้ว scatter มีลุ้นแบบนี้พี่ว่ามาว่ะ ขอคูณ5ได้ปะ โอ้ยแล้วสาวแบบ แต่พี่ชอบสาวผิวแทนนะดิน้องๆ พี่ชอบสาวผิวแทนนะดิน้องๆ พี่ชอบสาวผิวแทนนะดิไปเลยฮะคนกลางเท่านั้นฮะคนกลางขอดูคนกลางอีกสักรอบได้หรือเปล่า ขอดูคนกลางอีกรอบได้เปล่า นี่ไง คนนี้ก็ดีนะคนนี้ก็ดีนะท่านผู้ชม คือเกมนี้คือสนอง need ล้วนๆนะไม่ได้มาแบบเฮ้ยท่านผู้ชมอาจจะแบบว่าเฮ้ยพี่มึงสนใจสล็อตบ้างวะเนี่ยแล้วมาอีกครับผม คนนี้ครับผมคน ผิวแทนนี่นะของจริงฮะผมบอกเลย ของจริงฮะนี่ไงเงินรางวัลก้อนโตระดับซูเปอร์ที่ 60,000 บาทฮะ โอ้โหกลับมาเล่นเล่นเล่นโดดไปเป็นแสนแล้วฮะ กลับมาเล่นขำๆโดดไปเป็นแสนแล้วฮะเงินรางวัลรวมฮะ 61,160 บาทครับผม โอ้โหไปฮะ โอ้ยดะมาอีกรอบมะเนี่ย เราจะมาเปย์สาวๆแต่สาวๆจะมาเปย์เราไม่ได้นะท่านผู้ชม เพิ่ม bet ไปเลยโอ้โห bet 2,000 เยอะไปว่ะ สัก500เปย์สาวๆไปสัก500นะ สัก500เปย์สาวๆไปขออนุญาต10หมุนพอเลย ดอกแรกโอ้โหมา100 บาทครับไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอ้ยแล้ว โอ้ยโอ้โห เห็นเหมือนกันไหมท่านผู้ชม ตาลุกวาวเลยฮะโอ้โหแต่สาว ผิวแทนเราไม่ไหลลงมาด้วยกับเพื่อนอ่ะไม่งั้นเราเต็ม steam ฮะเมื่อกี้ เงินรางวัลก้อนโตระดับซูเปอร์ที่ 88,800 บาท สวยงามเลยทีเดียวเชียว โอ้โหมาอีกแล้วฮะ โอ้โห ตั้งรับสาวๆไม่ไหวแล้วตอนนี้ 60,000 นะผม โอ้ bet 500โคตรเอาฮะ bet 500โคตรเอาฮะ พี่จะหมุนให้ดูอีกครั้งเดียวแต่พี่จะหมุนหลัง 1,000 นะท่านผู้ชมถ้ามาคือมาไม่มาคือแล้วไปนะ3 2 และ 1 ไปเลยฮะ 2,000 ไปเลยฮะโดดไปเลยขอแจกแค่นี้แล้วมา ปรบมือทุกคนปรบมือฮะปรบมือฮะ โอ้โห bet 2,000 ฮะ บ้าไปแล้ว ดอกเดียวเสี่ยวทั้งซอยฮะ โอ้โหเอาเป็นว่าเอาไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องซูรูปากา กันด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจะเป็นเกมอะไรก็อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับผมทายกันมาที่คอมเมนต์ได้เลยสำหรับวันนี้ก็ลาทุกคนไปก่อนสวัสดีครับ